ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อจ๊อบ
ที่นี่นามสกุล
นามสกุลซี่นี่
ครับ
อยู่บ้านบ่อสน
บ่อต้น
บ้านเลขที่เท่าไหรครับ
ห้องฉันเลขที่68น้องผมเลขที่6
ไม้ของตัว68นะหมู่
68นั่น มัว
5หมู่5ตำบล
ตรงไหน
ครับอำเภอป่าบอน
ครับ
จังหวัดพัทลุง
ตาลุง
ครับ ก่อนที่ น้องกิน ก่อนที่น้องกินไอยาตา ปันพือกับอาการแต่แดงก่อนกินนะครับ
แต่ ก่อนกินมันแหละไม่เห็นเป็นหมอกเม็ดไหนคะ
แลเบนเป็นมอกนะครับกิน
นึกพอได้กินยาเกือบร่องแป้งเรื่องนี้พอดีขึ้น
อ๋อกินรองแป้งดีขึ้นนะ อันตอนนี้ยังกินอยู่หรือไม่ครับ
เล็ก กิน
กินอยู่นะ
ครับ เล็กรู้แต่แหวนกันแหละเม็ดเป็นหมอกเม็ดนี่ต่างๆตา
อ๋อเหรอครับ
พออะไรกินยาแล้วมันตั้งปลืม ไก่ออกไปหมดพอดี
อ๋อครับ
เจล
ครับครับครับเจลดีนะ
ดี ครับครับ
ตอนนี้เดินเหินไปไหนครับไปสะดวกสบายแล้วนะ
บายบายเลย ไม่ค่อยดูดเลย
อ๋อไม่ค่อยดุดแต่ดุดแกงแบบหมูนะ
แต่ดูแกง ครับ
ดุดตั้งหน้าดุดแบบหมูตอนนี้ไม่ดุดแล้ว
ไม่ดูดแล้วตอนนี้
ครับเดินไปนะโอเคครับ
แรงเล่นแล้วนะ
กินไปได้กี่กล่องเลย
ได้
กล่องเนี่ย
แป้งครึ่ง
อ๋อแป้งครึ่งเหรอโอเคนะครับแป้งครึ่งนะ
นั่น
ครับคอนแทคซีนะแป้งครึ่งนะ
ครับ
ครับก็รู้สึกว่าดีขึ้นบายใจไหมครับ
ดีขึ้น บายใจ
บายใจนะครับต่อคนเราตาบอดเนี่ยมันไม่บายใจนะ
ครับ
แล่อะไรก็ไม่เห็น
ครับ
อีแล่ว่าพัวอยู่รอไม้ก็ไม่เห็นนะ
เราแหละเมน
ตอนนี้เห็นแล้วไหมว่าพัวอยู่รอไม้อ๋ออะไรเว้ยที่เอา
นั่นแหละเห็นแหละ
<laughs> ครับ ขอบคุณนะครับคุณจ๊อบครับนะอันนี้
ครับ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 
<laughs> เดี๋ยวเรารู้ได้จากไหนครับว่าเขามีอาหารเสริมแบบนี้
เราก็เบอร์ และลุงเมืองนะประกาศ
อ๋
ว่าดีถึงนี่ก็เลยก็ ติดตามเลยกันนี่
อซื้อมากินแล้ว
ครับ
พอกินแล้วได้ผลนะ
ไอ้พ้น
ครับอันนี้ต้องขอขอบคุณร้านลุงเมืองนะ
ครับ
ครับที่แนะนำ
ครับ
ซึ่งรู้จักมากับร้านลุงเมืองว่าไง
รู้จัก
อ๋อแกอยู่ไหนอยู่ล้อมา
อยู่รอ
หน้าเหมือนผมมา
เหมือน
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณจอบนะครับนี่ก็จากบ่อสนนะครับตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง